ครับผมกลับมาพบกับเกมกระบี่ผีเสื้อดาวตกนะฮะคุ้นๆกันบ้างหรือเปล่าครับสำหรับเกมเมอร์ยุคเก่าๆนะคงจะคุ้นเคยกันดีนะครับสำหรับเกมนี้เนื้อเรื่องก็ง่ายแสนง่ายนะครับ ด่านแม่งครบแล้วด้วยสำหรับเกมนี้ครับเนื้อเรื่องก็สำหรับด่านแรกนะครับมือสังหารเมิ่งซิงหุนแห่งป่าสำราญได้รับคำสั่งจากเกาเหล่าต้าจึงได้ลอบเข้าสู่เกาะเดือดเกาะศิลาเดือดเพื่อสู่ขุมกำลังของฟ้านโสนฉายาดาบทองเกร็ดม่วง ง่ายๆครับเกมนี้ก็คือ เกาเหล่าต้านะฮะเมิ่งซิงหุนเป็นหนึ่งในมือสังหารของเกาเหล่าต้านะครับจากเรื่องนี้นั่นเองจากเรื่องกระบี่ผีเสื้อดาวตกนะฮะ แล้วก็ถูก ให้ถูกเกาเหล่าต้านะครับจ้างวานให้มาสังหารฟ้านสวนดาบทองเกล็ดม่วงนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคอินซีเหินนะครับเพื่อทำการสังหารมันซานะฮะแต่ว่าเมิ่งซิงหุนจะหารู้ไหมว่า มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง รอคอยเขาอยู่อ่า เกมนี้เป็นเกมที่มันมากครับเป็นเกมที่แอคชั่นมันที่สุดแล้วผมก็ชอบมากเลยทีเดียวนะฮะ นี่ครับเรามาอยู่ที่เกาะศิลาเดือดแล้วนะจ๊ะร้อนมากๆนะฮะ อ๋อร้อนจังเลย ทำไงดีเนี่ย อ๋อตามรายการอาหารแล้ว อืม ไม่มีเลยนะแดกเลยเว้ย แดกอะไรดี แดกไอ้พวกนี้แล้วกัน กูมาแล้วนะครับโดดเป็นแมทริกเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่แอคชั่นมันมากๆนะฮะ สุดๆครับ อุ้ยเจอแล้วเหรอใครหน้าตาเจ้าดูไม่ท่าใช่คนดี กูไม่ใช่คนดีอยู่แล้วกูพิมพ์พี่อะไรเนี่ย บัดซบเจ้าสาวเลวซ่อนตัวเก่งจริงเอ้ามึงไม่ขึ้นมาหากูนี่ไอ้ห่า เฮ้ย มึงทำไม ไปไหนแล้ว ต้องพิมพ์เรียกมันโอ้ยมานี่ สัตว์เกียน เอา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  เฮ้ย เฉือนดิวะ เฉือนดิวะ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว นายนายนายไม่ใช่แล้ว เกมนี้ก็มันมากนะจ๊ะ ไปหาเล่นกันเองได้ หนีไปที่ใดแล้วคงจะตกลงไปในหินละลายแล้วโอ้ยกูตกที่อะไรกูอยู่ข้างบนนี่ เป็ดน้อยเป็ดน้อยเป็ดน้อย โง่โง่ เอ้ากูโง่ด้วย แหมไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดก นะครับ เอาทวนมา เฮ้ยเอาทวนมา ไอ้สัตว์ อ๋อกดคิวนี่เอง เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ย เฮ้ย ไม่ดีมั้งไม่ดีมั้ง ไม่ดีมั้ง โอ้ my god ฟักแล้ว ไม่ดีแล้วถ้าไม่ดีแล้ว เฮ้ยนายนายอย่าพึ่งโอ้โหนายรีบรีบเปล่าเรามาดีเรามาดี เรามาดีนาย เฮ้ยเรามาดีจริงๆ โอ้ ขอเรา หาของหาของก่อนได้ไหมเออ มีอะไรแดกมั้งเนี่ย เอ้ยเย้เย้ เฮ้ยโอ้โหมึงเก็บอะไรเนี่ยเอาทวนมาทวนมาดิ โอ้โห ทวนมา เฮ้ยเย้เย้ เฮ้ยเย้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  โอ้ชอบจริงเลยทวน นั่นนั่นจะล่วงจะล่วงไอ้สัตว์ โอ้ยไปดิไปดิ เอ้ยอะไร เย้เย้ ตายอ่ะ ไอ้ด่านนี้สองด่านเลยได้ไหมอ่ะโอ้โหขอเราไปก่อนนะนาย ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือเย้ เย้เย้ เฮ้ยแม่งเร็วอ่ะเฮ้ยไม่ได้เร็วนะเนี่ย <laughs> เหมาเลยแล้วกัน ขออีกด่านขออีกด่าน ด่านสองต่อนะครับด่านนี้รอบสังหาร ไอตัวเฮี้ยนี่ใครก็ไม่รู้ครับมึงไปนู่นมึงไปนู่น มึงมานี่ มึงมานี่ ตกลงให้ผมไปไหนมึงมาไหนมานี่ <laughs> คุย นะครับก็ ด่านนี้เราจะมาลอบสังหาร ทำอะไรด่านนี้ทำอะไร โอ้ลอบสังหารเย่เย่ อ่าอาวุธลับ เย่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  ด่านนี้ผม กวนตีนอ่ะ เออ เฮ้ยวันนี้ดิ เฮ้ยเย่เย่ โอ้เย่เย่เย่ เย่ เย่เย่เย่ เข้ามาเข้ามาร้อนเข้ามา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 คุณเข้ามา คุณจัดการสิคุณเข้ามา เยนโดโคลามัสสอดไส้ครีมช็อกโกแลตทาแยมเนยถั่วราดซอสสตรอเบอรี่ เอ้า โหมึงหนีอย่างงี้ไงอะไรวะ อยู่พวกนี้ดิ เฮ้ยมานี่ เอาเอาเฮียดุกโอ้ยจังไรละ ไม่จริง เข้ามาขึ้นมาขึ้นมาดิเอ้ย ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาคุณขึ้นมาคุณขึ้นมาคุณขึ้นมาเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่กูลงเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งมาอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งเข้ามาทำไมเตะกูทำไมเตะกูทำไมเฮ้ยอย่าพึ่งเฮ้ยเย่เย่ อย่าพึ่งดิ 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 อย่าพึ่งดิเฮ้ยเฮ้ยมามาเออเย่ มีฝีมือดิฝีมือกูเก่งนะครับไม่ต้องชม เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ๋อ โอ้โหโอ้โหอะไรอยู่ไหนอยู่ไหนเยโดโคลามาสอดไส้ครีมช็อกโกแลตทาเนยถั่วและซอสสตรอเบอรี่ อืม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  อืมอืมอืมโอ้ยข้าแม่งชุดนี้แหละ โอ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ย โอ้โห ไอ้สัตว์ ตายดิดอกนะครับ อะไรเล่า อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรอะไรเล่า เอ้ย อะไรมึงอะไรมึง ผมบอกอย่ายุ่งกับผมนะครับผมเทพ เดโด เฮ้ย อย่าพึ่งดิ เฮ้ยอย่าพึ่งอ๋อ กูก็ทำได้นี่อะไร อะไรคุณ อะไรคุณ นะครับ เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน โอ้โห เทพอะไรขนาดนั้นนะครับฉีกขาให้ดูนะโชว์ไข่ทุย นะครับ part แรกก็จัดให้แม่งสองด่านเลยแล้วกันนะครับ part ต่อไป เตรียมพบกันเฮ้ยเราเจออาวุธลับ อาวุธลับตก มีคนเข้ามาสังหารงั้นเลย เจอ อาวุธลับ เฮ้ย โอ้โหปักไข่หุ่น นะครับแล้วเจอกันใหม่ด่านสาม part หน้านะจ๊ะ part นี้แม่งรวมสองด่านเลยโอเค bye bye